อดกรี๊ดไม่ไหว พ่อส้มโผล่กดหัวใจกลางไอจีแอฟ จะไม่ให้ลุ้นได้ยังไง อีกหนึ่งกระแสที่มาแรงไม่แพ้กันนอกจากผลการเลือกตั้งที่พรรคก้าวไกลของพ่อส้ม หรือหนุ่มทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งนั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวของกระแสการจิ้นกันที่ชาวโซเชียลกำลังมโนให้ฝันของพวกเขาเป็นจริงอยู่ นั่นก็คือเรื่องราวของหัวใจที่ดูเหมือนว่ากำลังอยากจะจับคู่ให้ท่านว่าที่นายกรัฐมนตรี พิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคุณแม่ยังสวยแอฟทักษอรนั่นเอง เพราะในช่วงก่อนหน้านี้ ทางด้านของเพจมนุษย์ตุ๊ดได้เคยมีการขุดเอาบทสัมภาษณ์ของทางด้านหนุ่มพิธาเมื่อประมาณ 14 ปีก่อน ที่เคยได้เผยถึงสเปคของหญิงสาวที่ชื่นชอบ โดยหนุ่มทิมในตอนนั้นได้บอกเอาไว้ว่า ชอบผู้หญิงแนวสวยพิษ ไม่ชอบสวยผ่าน คือสวยขึ้นทุกวัน ยิ่งดูก็ยิ่งสวย อย่างแอฟทักษอรเธอน่ารัก นิสัยดีและจิตใจดี ผมเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นคิดว่าต้องเก๊กหล่อให้เต็มที่ แต่พอเจอหน้าแล้วฝ่อเลย แทบไม่ได้คุยกับเขา และหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์กันไป ก็ทำให้บรรดาชาวออนไลน์และแฟนคลับของทั้งคู่ ต่างพากันออกอาการเชียร์ให้ทั้งสองคนคบหาดูใจกัน เพราะในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าหนุ่มพิธาจะออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการแฉไปแล้วในเรื่องราวดังกล่าว แต่ว่าตอนนี้สถานะหัวใจยังโสด 100% วันๆก็หาเสียงและอยู่กับน้องพิพิมพ์ กับคุณแอฟนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนและคนที่รู้จักกันเท่านั้น ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดชาวโซเชียลก็ยังตาดีอีกครั้ง หลังจากที่เจอหนุ่มพิธาโผล่เข้าไปกดหัวใจรูปของสาวแอฟในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพที่สาวแอฟได้โพสต์ลงขณะที่ไปเลือกตั้งนั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ต่างพากันแสดงความคิดเห็นอย่างตื่นเต้นอีกเช่นเคย อาทิเช่น กรี๊ดท่านนายกมากดไลค์ ยุ่งขนาดไหนก็ยังมากดไลค์ จิ้นมากขอให้เป็นจริงสักทีเถอะเพียง แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความจิ้นซะทีเดียว เพราะไม่นานมานี้ทางด้านของสาวแอฟได้มีการโพสต์ภาพลงใน IG Story ซึ่งภาพดังกล่าวมีข้อความระบุว่า กลัวอยู่พักเดียว พักความแร้ ซึ่งหากเราอ่านผวนคำก็จะได้ความหมายที่ว่า แพ้ความรักนั่นเอง แล้วอย่างนี้จะไม่ให้คิดได้อย่างไร ซึ่งแฟนคลับของทั้งคู่ก็คงจะต้องมโนและลุ้นกันต่อไปแล้วว่า ท้ายที่สุดแล้วความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะ